ถ้าได้เกิดในวันศุกร์กับไกด์ดวงเด่นและสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่30ธันวาจนถึงวันอาทิตย์นะครับที่5มกราคม2568นะฮะเข้าปีใหม่แล้วนะครับก็สุขสันต์นะครับมีความสุขในวันปีใหม่แล้วก็ตลอดปีนะโอเคครับมาดูเรื่องแรกครับ เรื่องของ มีข่าวดีเรื่องเงินนะครับหรือโชคลาภนะโอเคมันแปลว่าสัปดาห์นี้นะจะได้อะไรที่เราชื่นใจใจฟูสบายใจนะฮะหรือว่าพอจะมีข่าวดีๆเรื่องของเงินทองหรือหมุนเงินได้นะเผื่อว่าตั้งใจจะทำอะไรส่วนตัวพิเศษก็สามารถทำได้ทำได้ดีทำได้สำเร็จนะครับจั่วดาวมันดีในเรื่องของการแก้ปัญหา จั่วดาวมันดีเรื่องของการเจรจาจั่วดาวมันดีเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญแปลว่า ช่วงสัปดาห์นี้นะฮะเป็นสัปดาห์ที่สามารถทำอะไรได้หลากหลายอย่างพร้อมๆกันแล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน และมันจะมีอะไรที่มันแทรกด่วนนะครับบางทีเผื่อว่า มันมีแบบคำสั่งด่วนหรือมีคนชวนนัดไปข้างนอกนะฮะไม่กะว่าจะไม่ไปไปเฉยเลยนะฮะ หรือคิดว่าบางทีคิดว่าจะไปอยู่ๆถูกเบรกนะฮะแปลว่ามันเกิดความไม่แน่นอนเรื่องของการเดินทางและการสื่อสารเกิดขึ้นนะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ก็เตรียมความพร้อมนิดนึงว่าเผื่อว่าจะต้อง เดินทางฉับพลัน ก็ไปถ้ามันจำเป็นต้องไปก็ไปนะแต่ต้องดูดีๆนะฮะ บางทีช่วงกลางค่ำกลางคืนหรือหลังพระอาทิตย์ตกดินต้อง safe ร่างกายนิดนะฮะนี่แหละ บางทีมันมีเหตุได้ที่มัน น่าตื่นที่ตกใจอะไรนะครับต้องระวังนะฮะหรือเพศภัยต่างๆนะครับแต่โดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลมากนักนะ สำคัญครับในช่วงนี้นะฮะมันเป็นสัปดาห์ที่ มีข่าวดีเกี่ยวกับคนนะฮะอาจจะมีใครเอาข่าวดีๆเอาเรื่องดีๆให้เราได้ยินให้แบบได้ยินได้ฟังนะครับนี่ผมดูว่าเพื่อนๆอาจจะมีโชคลาภนะ โชคเป็นเรื่องของเงินทองก็ได้โชคเป็นเรื่องของทรัพย์สินโชคเป็นเรื่องของข่าวดีที่มีคนเอา เรื่องที่สำคัญมาให้เราได้ยินได้ฟังให้เราได้ชื่นใจ ใจฟูนะครับนี่สัปดาห์นี้เด่นหลายเรื่องนะครับ มันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำเร็จเผื่อว่าเพื่อนๆมีอะไรที่ต้อง เคลียร์ต้องแก้นะก็สำเร็จนะครับมีโอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้อันนี้เด่นนะครับถือว่ามีคนชักชวนทาบทามหรือคุยเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามนะฮะก็ลองพิจารณาดูนะว่าเราทำได้หรือเปล่าบางทีมีงานพิเศษ หรือมีคนทาบทามให้ไปทำอะไรร่วมด้วยกันอะไรเงี้ยนะหรือว่าไปทำงานด้วยกันอะไรก็ว่าไปนะฮะก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ถือว่าดาวมันเด่นนะฮะฉะนั้นอีกอย่างนะครับในช่วงนี้ สิ่งต้องระวังนะฮะระวังเรื่องความรักที่นิดนึงนะครับ ลงความขัดแย้งหรือมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่อง วิตกกังวลใจนะครับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับบางครั้ง เราอาจจะอ่านใจแฟนบางเรื่องไม่ออกนะฮะแต่เห็นเขาดูเงียบๆผิดปกติแปลว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนึง เราไม่ต้องไปคาดคั้นนะฮะเราทำสิ่งดีๆให้แปลว่าสรุปในเรื่องของความรักสัปดาห์นี้พยายามมอบสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆแล้วก็เอาอกเอาใจเป็นพิเศษนะมันจะ ช่วยได้นะครับบรรยากาศอึมครึมมันช่วยได้เลยฮะแล้วก็พยายามอย่ามีอีโก้นะฮะถ้าต้องทะเลาะเบาแว้งหรือขัดแย้งอะไรก็ตามก็ไม่ต้องแบบเอาชนะกันนะฮะเอาแค่ คุยหรืออย่างน้อยก็ทำอะไรดีๆ เป็นพิเศษนะฮะให้อภัยเยอะๆดีกว่านะครับนี่เห็นไหมผมโฟกัสเรื่องเงินเรื่องของความรักเป็นพิเศษนะฮะโอเคต่อมามันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางฉับพลันนี้ผมเตือนไว้แล้วนะ มีอาจจะต้องเรียกว่าอาจจะต้อง เดินทางฉับพลันนะครับ หรือมีงานด่วนภารกิจด่วนๆฉับพลันนะฮะอาจจะไม่ใช่เรื่องงานประจำก็ได้ แต่ว่าต้องเดินทางด่วนๆมันจึงก็ว่าด่วนหรือฉับพลันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็อย่าตื่นตระหนกตกใจแล้วกันเนาะ มันว่าไงก็ว่ากันนะฮะสุดท้ายอย่างครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานหรือได้ไปในที่ที่เราไม่ได้ไปมานานได้ทานอาหารร้านที่ไม่ทานมานาน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นเรียกว่าเป็นการย้อนอดีตนะฮะ ไม่เกี่ยวกับการกลับบ้านนะฮะกลับบ้านโอเคถ้ากลับบ้านก็เจอก็โอเคแต่ว่ามันจะมีคนติดต่อหรือพรรคพวกคุณฝูงที่ไม่เจอกันมานาน ทักมานะครับเป็นช่วงการย้อนอดีตนะฮะฝันอะไรแปลกๆฝันอะไรเก่าๆโบราณโบราณก็มีนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของเลขมงคลครับปีหนึ่งนี้0328เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข4สีที่ถูกโฉลกครับปีหนึ่งนี้สีเขียวแดงขาวแล้วก็สีเหลืองนะฮะแล้วก็สีที่เลี่ยงๆมากก็ใช้คือสีดำนะครับวันที่ดีครับมีวัน พุธนะฮะพฤหัสนะครับแล้วก็วันเสาร์วันที่ติดขัดหรือว่าไม่ค่อยสะดวกนะฮะคือวันอังคารนะครับแล้วก็เรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัวนะฮะให้โปร่งให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตากระตุ้นโชคลาภได้นะฮะขอให้โชคดีนะครับมีความสุขมากๆนะครับในปีใหม่นี้นะฮะก็ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาต่อเนื่องนะโชคดีครับ Happy New Year นะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะสวัสดีครับ